สวัสดีครับพี่น้องครับ พ่อพี่หลอดเทื่อพี่น้อง พี่หลอด มาสามขอครับพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเบิ่งครับ นะครับ บรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้า ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ยากหลายพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ นะครับ สามพอสามน้ำแล้วพี่น้อง นะครับ มองได้บออกก็ลุกมาสามพี่น้อง นะครับ ออกบกกระดอครับ ยากแล้วพี่น้องยามเวียกยามงาน บ่ได้เตรียม มือได้ บ่ยากว่างๆพุ่นเด้อครับเด้อ นะครับ อยู่ทุ่งอยู่ท่าพี่น้อง ทุ่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นาครับ ยากหลายพี่น้องเลย จากสองสามมือพุ่นละครับ นี่นะครับ บรรยากาศก็ได้พี่น้อง ท้องฟ้าก็ครึมๆอย่างนี้แหละครับ คืนนี้ก็ลิ่นอยู่เบิดคืนครับ แต่บ่บ่แห้งหรอกพี่น้อง ตกพอลิ่นๆครับ กับปูกัดเขาเบิ่งบ่ได้พี่น้อง เทิงปูกัด บรรยากาศที่ทงอยู่ทานนะพี่น้อง ลมว่อยๆครับ ลมน้ำลมน้ำแกงคือลมเอียงบ่พี่น้อง ถ้าเก่าผู้เฒ่าว่าลมน้ำแกงนะครับ อันส่งนี่ ลมบ่อยๆจังหน่อยน้ำลวงห้วยพี่น้อง นี่นะครับ สามเขาให้ป้าให้ลุงเหรอครับ เขาพญาหลอดบ่ทันได้ไปอยู่ครับ นี่ก็ลุงเพิ่นตัดครับหญ้านี่ เรายามาเบื่อปูพี่น้อง แมงตับเต่า แมงดา แมงดาจนตายครับ พอไข่งุ่มจังไดก็บ่ได้พี่น้อง มันย่างไปไกลๆไข่เพิ่นโตงอคดจองงองอยู่มันตาย นี่นะครับ บรรยากาศพี่น้อง พี่หลอดถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับผมแค่นี้แหละครับ พี่น้องเอ้ย แล้วเวียกแล้วงานผมพี่หลอดสิไปเยี่ยมไปยามไปเล่นน้ำครับผม แค่นี้ครับ สวัสดีครับ